พีเค ปิยวัฒน์ น้ำตาคลอ เล่าบรรยากาศงานศพคุณพ่อโยเกิร์ต บอกทุกคนอย่าตายด้วยโควิด เพราะมันโหดร้าย แม้แต่หน้ายังไม่ได้เห็น เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของนางแบบ และนักแสดงสาวโยเกิร์ต ณัฐชา ภรรยาของพิธีกรหนุ่ม พีเค ปิยวัฒน์ ที่ได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งสาวโยเกิร์ตได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Always Daddy Little Girl Always คุณพ่อเสียชีวิตด้วยปอดอักเสบจากโควิดเมื่อวานนี้ วันนี้จัดงานเผาศพคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ ขอโทษที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบเรื่องงานศพ ทุกคนระวังตัว ดูแลตัวเองและคนที่คุณรักดีๆนะคะ ล่าสุดหนุ่ม พีเค ได้เล่าบรรยากาศงานศพคุณพ่อภรรยาสาวทั้งน้ำตา พร้อมให้กำลังใจทุกคนที่กำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกัน โดย พีเค กล่าวว่า ไม่รู้ว่าใครที่มาบ้านแล้วทานข้าวด้วยพกโควิดมาด้วย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยติด มันแย่ตรงที่ว่าเขาเพิ่งหายจากมะเร็งได้สักพักหนึ่ง พ่อเพิ่งหายจากมะเร็ง แล้วเพิ่งจะเริ่มแข็งแรง วันที่หมอบอกว่าคุณติดโควิด วันนั้นตอนบ่ายคือได้คิวฉีดวัคซีนเข็มแรก แต่คือพ่อนับวันยิ่งแย่ลง ระยะเวลาการรักษาประมาณ สาม อาทิตย์กว่าๆ นอกจากนี้ พีเค ยังเล่าถึงบรรยากาศงานศพด้วยเสียงสั่นเครือว่า จะบอกว่าถ้าจะเสียชีวิต อย่าตายเพราะโควิด เฝ้าไม่ได้ เยี่ยมไม่ได้ จับมือบอกลาไม่ได้ ร่างจากโรงพยาบาลมาที่วัดนั่งรถเดียวกันไม่ได้ มาถึงวัดต้องเอาทีมงานใส่ชุด พี พี อี ยกศพขึ้นเมรุ ทุกคนต้องนั่งกระจายกันหมด จะเข้าไปงานศพทุกคนต้องโดนฉีดด้วยสเปรย์หมด แล้วดอกไม้จันทน์ไปวางที่ศพก็ไม่ได้ ต้องวางห่างอย่างน้อยพี่ว่ามี ยี่สิบ ฟุต ซึ่งเข้าใจทุกอย่างเป็นการป้องกัน แต่ถ้าจะตายอย่าตายด้วยโควิด มันทรมาน อยากบอกทุกคนป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด ผมไม่คิดว่าเราต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้ แต่ New Normal นี่คือชีวิตใหม่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับผม กับคุณโยได้ง่ายขนาดนี้ มันก็เกิดขึ้นกับทุกคนได้สบายๆ